วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราที่นี่เป็นมากกว่าสถานศึกษา เพราะคือแหล่งความรู้ในการเพิ่มทักษะ สร้างงาน สร้างอาชีพ รองรับตลาดแรงงาน และการเติบโตทางเศรษฐกิจของพื้นที่ และของประเทศมากว่า 28 ปี วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2538 อยู่บนเนื้อที่กว่า 24 ไร่ 2 งาน ตำบลบางตีนเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราบริหารโดยดร.ประเสริฐแก้วแจ่ม ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน
วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราของเรานะครับ มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต โดยครอบคลุมกลุ่มผู้มีความต้องการพิเศษ เพื่อเป็นกำลังแรงงานที่มีสมรรถนะสูง จุดเด่นของเราจัดหลักสูตรอาชีวศึกษาและหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เชื่อมโยงกันทั้งในระบบ นอกระบบ และทวิภาคี โดยความร่วมมือกับสถานประกอบการ ในการจัดการอาชีวศึกษาอย่างเข้มข้น เพื่อการมีงานทำที่ดี ในการประกอบวิชาชีพในอนาคตครับ
วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรามองเทรนด์และความน่าจะเป็นของตลาดแรงงานมาตลอด จึงมีการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต และอาชีพของนักศึกษาในท้องที่ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม เพื่อรองรับการขยายตัวของเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC เรามีหลักสูตรการเรียนที่หลากหลาย เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนทุกรูปแบบในหลายหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ เปิดสอนใน 3 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เปิดสอนใน 3 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง และสาขาวิชานักบริหารจัดการระบบคอมพิวเตอร์และความปลอดภัย หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ซึ่งมีการเปิดสอนหลากหลายวิชา เพื่อให้สามารถไปประกอบอาชีพได้จริง ในเทรนด์อาชีพปัจจุบัน เช่น เบเกอรี่เพื่อการค้า ตัดผมชายสมัยนิยม สาขาธุรกิจเสริมสวยและความงาม นวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ การติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานในอาคารขนาดเล็ก งานบริการเครื่องปรับอากาศบ้านพักอาศัย การควบคุมอากาศยานไร้คนขับ การซ่อมสีและตัวถังเป็นต้น นอกจากนี้ยังได้ลงนามความร่วมมือกับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเปิดหลักสูตรการจัดการศึกษาร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อผู้เรียนสำเร็จการศึกษาครบตามหลักสูตร จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองวุฒิการศึกษา ทั้งในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพพร้อมกัน และเมื่อฉะเชิงเทรามีความได้เปรียบที่เป็นหนึ่งในจังหวัดของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก จึงได้จัดการศึกษาเพื่อรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมแรงงานในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง โดยรับผิดชอบใน 3 อุตสาหกรรมหลักได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์ ด้านยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร ด้านการดูแลผู้สูงวัย เรื่องนวดแผนไทย และการออกกำลังกายเบื้องต้น อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร กลุ่มอาหารเพื่อสุขภาพ นอกจากด้านการเรียนแล้วยังมีอีกหลายกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะและศักยภาพให้ผู้เรียน อีกทั้งยังสนับสนุนทัศนคติ การใช้ชีวิต และการอยู่ร่วมกับสังคมที่เปลี่ยนแปลง เพื่อตอบรับวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่บนโลกใบนี้ และที่นี่คือวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรา ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศปัญญา ใช้เวลาสร้างงานอาชีพ